กระโดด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 ยังไงเอ่ยกบกระโดดทำยังไงคะลูก กบกระโดดทำยังไงคะตึงกระดึงกระดึงกระดึง ใช่ไหมคะกระโดดอย่างนี้เหรอ ใช่ไหมคะตึงกระดึงกระดึงกระดึง อี ใครนะอยู่ข้างในนี้นะ อี ยิ้มใหญ่เลย สวัสดีค่ะ ไหนดูซิพี่กระต่ายอยู่ไหน ไหนดูซิมีพี่กระต่ายอยู่ในโทรศัพท์ไหม โอ้มีน้อง ivy น้อง ivy อยู่ไหนคะน้อง ivy ยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหน่อยค่ะกอดพี่กระต่ายหน่อยเร็ว โอ้เหรอน่ารักจังเลยไหนพี่หมีภูอยู่ไหนคะ อยู่นี่ใช่ไหมคะไหนไหว้พระทำยังไงคะไหว้พระไหว้พระทุจ้าทำยังไงคะทุจ้ากราบพระพุทธองค์ทำยังไงกราบหนึ่งกราบสองไหนยกขาสิยกขา ยกขาหน่อยยกขาทำยังไง ไหนยกขาอ้าว มาเอากล้องไปอีกแล้ว มาถ่ายมิมี่ทำไมล่ะลูก มิมี่ถ่ายน้องยังไม่ต้องมาแอบยิ้มเลย น่ารักจังเลยไหนคนสวยยิ้มยังไงคะไหนคน ทำตาปิ๊งปิ๊งดิปิ๊งปิ๊งคนสวยยิ้มหวานหน่อยอะไร เหรอไหนยิ้มหวานหน่อยสิไหนคนสวยทำหน้ายังไงคะลูกไหนคนสวยทำหน้ายังไง ไปหามีผู้ไหนจูบมีผู้หน่อยสิ จูบมีผู้หน่อยสิ จู จูบโอ้นั่นมีหมีอยู่ ในหมอนด้วย มีหมีอยู่ในหมอนด้วย หมอนด้วย เมีย มีหมีอยู่ในหมอนด้วยจูบพี่กระต่ายด้วยน่ารักจังเลยกิ้งก่าทำหัวยังไงคะ ไอ้ตั้นมาทำยังไงลูก ไหน อ๋อเหรอไอ้ตั้นมาทำไงนะโอ้แล้วจิ้งจกล่ะคะร้องยังไง จิ้งจก จิ้งจกทำแบบนี้ ไอ้ เอาจิ้งจกเหรอคะ จิ้งจกเหรอ ไหนแล้วเวลาลูกเจี๊ยบแปรงฟันทำยังไงคะลูกเจี๊ยบแปรงลิ้นด้วยใช่ไหมคะ
จ้า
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 จ้าแม่จ๋าอยู่ตรงไหนเอ่ย แม่จ๋าอยู่นี่